สวัสดีครับนักเรียนทุกคนวันนี้พบกับครูบอยนะครับในรายวิชาสุขศึกษาและพละศึกษานะครับ ชั้นประถมศึกษาปีที่สามนะครับ วันนี้นะครับเรายังอยู่ในเรื่องของการสร้างเสริมสมรรถภาพทางกายนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะครับจากสัปดาห์ที่แล้วนะครับ เดี๋ยวให้นักเรียนนะครับไปดูวิดีโอทบทวนเมื่อสัปดาห์ที่แล้วกันก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะไปขึ้นเนื้อหาของวันนี้ครับเดี๋ยวเราไปดูวิดีโอกันเลยครับ
องค์ประกอบนะครับของสมรรถภาพทางร่างกายนะครับ สมรรถภาพทางร่างกาย เอ้า เจอยาดมครับ สมรรถภาพทางร่างกายนะครับ หมายถึงนะสภาพความสามารถนะครับ และความ พร้อมในการ ออกแรงนะครับ ความสามารถในของร่างกายในความพร้อมการออกแรงนะครับ การปฏิบัติกิจกรรมหรือทำกิจกรรมต่างๆนะครับ ได้ โดยไม่ เหนื่อยง่าย แล้วก็สามารถทำได้นานนะครับ ตามที่เราเนี่ยต้องการนะครับ องค์ประกอบนะครับเดี๋ยวเราไปดูองค์ประกอบที่หนึ่งนะครับ เรื่องเกี่ยวกับความแข็งแรงนะครับ ความแข็งแรงหมายถึงความสามารถของกล้ามเนื้อนะครับ ความสามารถของกล้ามเนื้อที่นะครับสามารถ ใช้กล้ามเนื้อเนี่ยนะครับออกแรงฮะออกแรงอะไรก็แล้วแต่ที่กระกระกระทำต่อวัตถุนะครับ ออกแรงทำกระทำต่อวัตถุนะครับ ก็คือการออกแรงกระทำต่อวัตถุการใช้แรงนะครับนั่นคือความแข็งแรงของกล้ามเนื้อนะครับ ต่อไปความทนทานนะครับก็คือความสามารถของร่างกายในการออกแรงทำกิจกรรมนะครับ หรือการทำงานต่างๆ ได้เป็นเวลานานนะครับ ได้เป็นเวลานาน องค์ประกอบที่สามนะครับก็เกี่ยวกับความคล่องแคล่วว่องไวนะครับ ก็คือความสามารถในการที่เราเนี่ยใช้ร่างกายในการปรับตัวนะครับ ปรับเปลี่ยน ท่าทางนะครับ ปรับเปลี่ยนทิศทางนะครับในการที่เราทำกิจกรรมนะครับ ก็คือทำงานได้อย่างคล่องแคล่วว่องไวแล้วก็รวดเร็วนั่นเองนะครับ เกี่ยวกับ ความคล่องแคล่วว่องไว สี่นะครับความเร็วนะครับก็คือความที่เราเนี่ยสามารถใช้ร่างกายนะครับ เคลื่อนที่จากที่หนึ่งไปยังที่หนึ่งนะครับ ด้วยความเร็วนะครับ ก็คือการที่เราเนี่ยวิ่งไปนั่นเองนะครับ การที่เราวิ่งไปนะครับ มีคนเรียกเราก็วิ่งไปจากที่เราจะแบบเดินไปแบบช้าๆนะครับ เราก็ใช้การวิ่งไปนะคือเกี่ยวกับความเร็วนะครับ ห้านะครับเกี่ยวกับความอ่อนตัวนะครับ ความอ่อนตัวก็คือความสามารถของร่างกายนะครับ การใช้กล้ามเนื้อนะครับให้ให้มีความยืดหยุ่นนะครับ ฝึกกล้ามเนื้อให้มีความยืดหยุ่นนะครับ แล้วก็ปฏิบัติกิจกรรมอย่าง ด้วยท่าทางต่างๆนะครับ ได้อย่างกลมกลืนนะครับ แล้วก็ไม่ได้รับบาดเจ็บนะครับ หกนะครับการทรงตัวนะครับก็คือความสามารถในของร่างกายในการควบคุมร่างกายหรือบังคับท่าทางในการเคลื่อนไหวเพื่อปฏิบัติกิจกรรมต่างๆนะครับ ด้วยท่าทางที่เหมาะสมนั่นเองนะครับ เจ็ดพลังนะครับพลังหมายถึง ความสามารถของร่างกายนะครับ ที่เราเนี่ยออกแรงผลักนะครับหรือดันนะครับ ต้านทานนะครับวัตถุหรือสิ่งที่จะเข้ามาปะทะนะครับให้มันเคลื่อนที่อย่างเช่นเราไปดันตู้ดันเตียงนะครับหรือการดันพื้นนะครับเพื่อก็คือรับน้ำหนักแรงตัวเองนะครับก็คือการดันพื้นนะครับต่อไปแปดนะครับบังคับร่างกายนะครับหมายถึงความสามารถในการบังคับกล้ามเนื้อของเรานะครับอย่างตอนนี้นะครับที่ครูทำอยู่เนี่ยก็คือการบังคับกล้ามเนื้อเนี่ยยกมือโบกไปมานะครับหรือการเดินการวิ่งหรือการเล่นกีฬาต่างๆนะก็เป็นการบังคับกล้ามเนื้อนะครับเพื่อให้นะครับ เคลื่อนไหวนะครับเพื่อให้เคลื่อนไหวแล้วก็สามารถทำกิจกรรมต่างๆได้อย่าง มีประสิทธิภาพตามที่เราเนี่ยต้องการนั่นเองนะครับก็จบลงไปนะครับสำหรับเนื้อหาของ องค์ประกอบนะครับของสมรรถภาพทางกายนะครับ
ก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับวิดีโอทบทวน นะครับเนื้อหาเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับส่วนสัปดาห์นี้เนี่ยเดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของการสร้างเสริมสมรรถภาพกันต่อนะครับ การสร้างเสริมสมรรถภาพทางกายนะครับด้านความแข็งแรงและความอดทนของกล้ามเนื้อนะครับ ก็จะมีอยู่นะครับหนึ่งนะครับคือท่าเดินปูนะครับท่าเดินปูก็คือนอนหงายนะครับแอนตัว มือและเท้าเนี่ยยันพื้นไว้นะครับเคลื่อนมืออ่าเวลาเคลื่อนที่เนี่ยก็มือขวาและมือซ้ายนะครับ ไปข้างหน้านะครับสลับกันนะครับ อ่าเคลื่อนเคลื่อนที่สลับกันกับ มือซ้ายนะครับกับเท้าขวานะครับทำติดต่อกันประมาณสามสิบวินาที นะครับ สองนะครับดัน ดึงมือนะครับก็คือการนั่งขัดสมาธินะครับงอแขนให้มือ แตะกันไว้นะครับเกร็งแขนแล้วก็ออกแรงใช้มือดันกันประมาณห้าวินะครับแล้วก็ เกี่ยวนิ้วนะครับมือทั้งสองข้างออกแรงดึงกันนะครับแล้วก็นิ่งค้างไว้ประมาณ ห้าวินาทีนะครับก็คือใช้นิ้วเกี่ยวกันแล้วก็กำมือด้วยนะครับกำมือไปด้วยแล้วก็ทำทำซ้ำประมาณสี่ถึงห้ารอบนะครับครั้งละห้าวินาที ต่อไปนะครับการสร้างเสริมสมรรถภาพทางกายด้วยความมั่นคงและการทรงตัวนะครับท่าแรกก็จะเป็นในเรื่องของการยืนขาเดียวนะครับยืนขาเดียวกางแขนนะครับยืนตรงกางแขนนะครับขาอีกข้างหนึ่งงอเข่าขึ้นนะครับยกสูงยกขึ้นนะครับประคองตัวให้นิ่ง และนานที่สุดนะครับส่วนท่าต่อไปนะครับเดินด้วยปลายเท้านะครับก็คือยืนกางแขนใช้ปลายเท้านะครับเดินก้าวไปข้างหน้านะครับติดต่อกันประมาณสิบเมตรนะครับใช้ปลายเท้าเหมือนเราเขย่งเดินนะครับปลายเท้า นะครับประมาณสิบเมตร ต่อไปครับการสร้างเสริมสมรรถภาพทาง ทางกายนะครับด้านความอ่อนตัวนะครับท่าแรกก็คือการก้มแตะนะครับก็คือการยืนนะครับปลายเท้าชิดกันแล้วก็ ยกแขนขึ้นเหนือศีรษะนะครับแล้วก็ก้มตัวลงไปปลายนิ้วทั้งสองข้าง แตะที่ปลายเท้านะครับท่าที่สองนะครับนั่งก้มตัวจับปลายเท้านะครับก็คือนั่ง เหยียดปลายเท้านะครับเท้าชิดกันแล้วก็ก้มตัวนะครับจับปลายเท้าทั้งสองข้างนะครับใช้มือจับปลายเท้าทั้งสองข้างขาเหยียดตึงนะครับก็ทำนิ่งค้างไว้ประมาณ ห้าถึงสิบ วินาทีนะครับทำซ้ำกันสองครั้งนะครับ ส่วนท่าที่สามนะครับก็นั่งนะครับในลักษณะเหมือนท่าที่สองเลยครับแต่ว่าแยก แยกขาออกนะครับ แล้วก็ก้มตัวแตะสลับ มือขวาแตะปลายเท้าซ้ายครับ แล้วก็มือซ้ายแตะปลายเท้าขวานะครับทำติดต่อกันสิบครั้งนะครับ ต่อไปนะครับในเรื่องของการสร้างเสริมสมรรถภาพทางกายนะครับ ด้านความคล่องแคล่วว่องไว นะครับ ก็คือการวิ่ง สิบ เมตรนะครับ ช้าสลับเร็วนะครับ ไปกลับ ก็คือกำหนดระยะทางนะครับ จากจุดเริ่มในห่างจากจุดกลับตัวเนี่ยสิบ เมตรนะครับ อยากวิ่งช้าๆไปนะครับ แล้วขากลับเนี่ยให้วิ่งเร็วเต็มที่นะครับ ทำติดต่อกันสองรอบนะครับ ท่าที่สองนะครับ วิ่งสลับฟันปลานะครับ ก็ยืนอยู่ในจุดเริ่มนะครับ เมื่อได้ยินสัญญาณนะครับ ก็ให้ออกตัววิ่งนะครับ สลับฟันสลับฟันปลานะครับ วิ่งสลับซ้ายขวานะครับ เป็นระยะทางประมาณ ห้าสิบ เมตรนะครับ ส่วนคำถามนะครับ วันนี้ก็มีใบงานให้หนึ่งข้อนะครับ ให้นักเรียนเนี่ยอธิบายการฝึก นะครับ การฝึกท่าเดินปูนะครับ อย่างละเอียดนะครับ ก็คือจะมีอยู่ในวิดีโอนี้นะครับ มีอยู่ในวิดีโอนี้ก็ให้พวกเราเนี่ย <coughs> ดูวิดีโอนะครับ แล้วก็สามารถจะนำมาตอบในใบงานได้นะครับ สุดท้ายก็ ครูบอยต้องขอฝากพวกเรานะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ คลิปวิดีโอนะครับ ทุกคลิปนะครับ แล้วก็ไว้เจอกันใหม่อีกทีสัปดาห์หน้านะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ